มาซื้อนี่เพื่อนๆลูกพรุนเนาะกินชอบท้องผูก เดี๋ยวซื้อไปทีสักถุงดีกว่า ที่นี่มีดูสิ นี่เอาไปถุงหนึ่ง ซันสวีท กี่บาทเนี่ย8เหรียญ59โยเกิร์ต นี่ เอาไปสัก ไอยาคูบ้านเราอ่ะ เอาไปสัก2 ลังเลย ชอบกิน นู่น มีเยอะแยะเลยนู่น เอาทางนี้มั่ง2 ลังเลย ราคาเท่าไหร่5เหรียญ49เนาะ ดูดิ มีเป็นล็อตๆเลย เคเว่นซื้อไก่เท่าไหร่
Like
มาแวะมาซื้อไก่ป๊อปอาย เว้นที่อะไร ฟังดิ
37.
เขาเรียกเรายัง
ไม่รู้
ใช่เราไหม
Yeah.
โอเค สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ไป ซื้อของไปช้อปปิ้งมาวันนี้มันเป็นวันหยุดของเป็น national holiday ของที่นี่ไง เป็นวัน Martin Luther King Jr. Day เป็นวันเกิดของ Martin Luther King Jr. Day เราก็เลย คนเยอะมาก <laughs> จะบอกว่าคนเยอะมาก ไม่มีที่จะเดินเลยซูเปอร์ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดเนาะ ธนาคารก็หยุด ไปรษณีย์ก็หยุด โรงเรียนก็หยุด ส่วนใหญ่เขาจะหยุดกัน แต่ที่ทำงานสามีไม่หยุดนะ ก็ยังทำงานอยู่ แต่ Costco ไม่มีที่จะเข็นรถเลยอะคนเยอะมาก ทีแรกว่าจะไปถ่ายให้ดูถ่ายซื้อของเลยไม่ได้ถ่ายแล้ว เพราะว่ามันเบียดกันมากไม่ไหว นี่เดี๋ยวจะมาถ่ายก็เลยมารีวิวที่บ้านดีกว่าไปได้อะไรมา นี่ได้ fully cook mini วองตัน นี่มันเป็นวองตันแบบนี้นะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เราก็ซื้อเรามาทอด เอามาทอดก็ได้ใส่ซุปก็ได้ นี่เขาบอกข้างหลังนี่เขามีบอกว่าทอดก็ได้ เห็นไหม ทอดก็ได้ เป็นซุปก็ได้ ผัดก็ได้เขาว่าอย่างเงี้ยนะ แต่ยังไม่เคยกินนะยี่ห้อเนี้ย เดี๋ยวจะลองกินดู ซื้อมาลองดูห่อละ8เหรียญ วองตันมันห่อเท่าไหร่อ่ะ8เหรียญ99วองตันเนี่ย ไป8เหรียญ99ได้เยอะอยู่นะ ได้หลายชิ้นอยู่นะ ต่อไป อันนี้ซื้อ อันนี้เป็นของแพทโดยเฉพาะเลยนี่ นี่ซันสวีทลูกพรุน คือว่าเป็นโรคท้องผูกบ่อยไง ก็ต้องกินอะไรพวกนี้เพื่อช่วยระบายอ่อนๆ แล้วก็นี่มี steamed dumpling มาด้วย เป็นอย่างนี้ เนี่ยนึกอยากกินเอาไปใส่ไมโครเวฟกินนะ นึกอยากกินไปซื้อไอ้ร้านจีนว่าแพทว่าเขาใส่ชูรสเยอะไปหน่อย ก็เลยลองซื้อแบบนี้อาจจะไม่ค่อยมีชูรสมั้ง มีชูรสไหมอ่ะ ไอโซเดียม เขาบอกไม่ได้ใส่ชูรสนะนี่ มันไม่มีชูรส ไม่มี แล้วก็นี่ที่ดีที่สุด นี่จะให้ดู ให้เพื่อนๆดู ซื้อไอ้นี่มา เขาเรียกอะไรอะ ยาคูบ้านเราอะแหละ พูดง่ายๆ เนี่ย50ขวด แพ็คหนึ่งเนี่ย50ขวด 7เหรียญ49เซนต์บวกค่าขวดแล้วนะ ที่นี่เขาถ้าซื้อพวกนี้เขาจะราคาที่ติดก็อีกราคาหนึ่ง เวลาเราไปเช็คเขาจะบวกค่าขวดเราอีกบาทหรือ2เหรียญหรือ2เหรียญเนี่ยนะ คิดค่าขวดพลาสติกเนี่ย ค่าทำลายค่าอะไรเขาอะไรเนี่ยนะ แพทก็ไม่รู้หรอกเนี่ย เนี่ย7ทั้งหมดก็คือบวกค่าขวดพลาสติกนี่แล้วก็คือ7เหรียญ49ถูกไหม7เหรียญ49แพทว่าถูกนะ ซื้อมา2แพ็คเลย อร่อย เหมือนยาคูบ้านเราเดะเลย เนี่ย ยี่ห้อเนี้ย แคลิฟอร์เนียนี่ นี่ Real California Milk เนี่ย เหมือนบ้านเราเดะเลยเนี่ย เหมือนยาคูบ้านเราเดะเลย เดี๋ยวแพ็คไปใส่ตู้เย็นก่อน ตู้เย็นใบใหญ่ ชอบกิน กลัวมันหมด ของ Costco นะ ถ้าไหนชอบนะ ต้องรีบซื้อไว้นะ ไม่งั้นนะมันก็จะหมด ไม่มีให้กิน อันนี้มันหนักอะเอาไว้ข้างล่างก่อน มันหนัก เออ อ่ะ กลัวตู้เย็นจะพังไม่ใช่อะไรหรอก มันหนัก เนี่ยเป็นขวดเล็กๆเนี่ย เหมือนยาคูบ้านเราเนี่ย ในตู้เย็นซื้อมาก็ยังไม่หมดนะนี่ เนี่ยเพื่อนๆเนี่ย เหมือนยาคูบ้านเรานะ กินตอนเช้า แก้ท้องผูกและเคลือบกระพงกระเพาะอะไรก็ว่าไป แต่ไม่กินตอนเช้าตอนไหนก็กินได้ แต่มันไม่มีหลอดมาให้ แล้วก็ยกดื่มมาเลย เขย่าก่อนนะ เคเว่นก็ชอบกินอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ต้องแช่แข็ง อันนี้ก็ต้องแช่ตู้เย็น แช่ตู้เย็นก่อน เดี๋ยวเก็บของใส่ตู้เย็นก่อนเพื่อนๆ อันนี้ต้องแช่แข็ง อันนี้ยังไม่กินหรอก อันนี้ก็เก็บไว้ก่อน เอาไว้ทอดให้สามีกิน ตอนเช้าไอ้ทำเสาร์อาทิตย์น่ะทำเป็นอาหารเช้า เสาร์อาทิตย์ก็ทำเป็นอาหารเช้าไว้กินตอนเช้าไว้เวฟกินตอนเช้า นี่ โอ้ยเหงื่อออก lunch สองคนแม่ลูก ไก่ ป๊อปอายเพื่อนๆ ไก่ป๊อปอายที่นี่ไก่ป๊อปอายอร่อยกว่า KFC นะ KFC ไม่อร่อยนะ ป๊อปอายอร่อยกว่า นี่ ซื้อมา2กล่อง ให้สามีกล่องหนึ่งตอนเย็นเขาจะกินกับส้มตำแล้วอันนี้แพทก็จะกินกับเคเว่น อันนี้เป็น lunch ตอนนี้แหละ เดี๋ยวเตรียมเครื่องเตรียมของเสร็จก่อน เคเว่นเขาไม่ได้ให้ซอสเรามานะ เงเขาไม่ได้ให้ เราไม่ได้ขอเขานี่ ก็เลยไม่ได้ให้แล้วแม่ก็ลืม ไม่เป็นไรเรามีซอสนี่ buffalo wing อยู่แล้ว เรามี buffalo sauce อยู่นะแล้ว ketchup เราไม่มีไง ก็ลืมเอาซอสเข้ามาแล้วก็มีนี่อยู่ เนี่ย buffalo wing sauce hot เผ็ด จิ้มได้ออกเปรี้ยวๆ อร่อยดีเนี่ย ต้องเขย่าก่อนนะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราไปกินกันเลยดีกว่า หิวแล้วหิวแล้ว